หลงขึ้นบ้านหลังนี้
I am Optimus Prime.
เราขว้างไฟเข้าไป ชั้นสองฝั่งนู้น
ฝั่งไหนวะน่ะ
Marked a location.
ไหนอยู่ไหนอะ
นี่อยู่ชั้นตรงนี้นี่
Watch out!
ไปข้างหน้าฝั่งนู้นแล้ว อยู่ชั้นบนเอง โอ้เหี้ยกู โอ้ย ก็เนี่ย แค่นี้เอง
เอ๊ะเขาว่างไม่เป็นอะ